นี่ ตัดขาเอาเลย ออกเลี่ยงแถวกันมาเลยครับ จุ่มนี่ นี่ดอกนึง นี่งามครับเบิ่งทีละดอกเห็ดกำลังซ้ำนี่เลยครับแสบๆครับโอ้พี่น้องโอ้ยมีแต่ดอกงามๆหนึ่งสองสามสี่ เอามาเก็บโหลดแล้วบัดนี้สองดอกครับ ดอกจูมดอกบานอยู่น้ำกันเลยครับอุ้ย นี่สองดอกครับ โอ้ยอันนี้ เห็ดเพิ่งเขากำตัวนี้ครับโอ้ยอ้วนขนาดเนาะ นี่ครับพี่น้องเบิ่งก่อนครับนี่ เห็ดหลังแหล่ครับเห็ดหนาแหล่หลังแหล่พี่โอ้ย พอหมูนึงครับ มาครับมาเก็บอืม ดอกกำลังงามเลยนี่ โอ้ย นี่ดอกน้อยๆก็สิบานแล้ว อืม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับช่องเขาปลาสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับบ่าวทิวสิพามาหาเห็ดครับมื้อนี้ จริงก็มาแต่ดึกแล้วเนาะครับนี่เช้ามากก็เลยได้มาเปิดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับมื้อนี้พิกัดเก่าเนาะครับป่าบนบกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับแต่ข่าวว่าเห็ดเผิ่งเขาดงออกครับพี่น้องไปลุ้นกันครับมื้อนี้ว่าสิได้บ่ครับไปครับ มาครับพี่น้องจุ่มแหลกแหกมันครับ เห็ดเผิ่งไข่ครับบุ้ย บ่ได้เขามาเบิ่งจักเทื่อครับจุ่มนี้ มื้อนี้มาดึกจักหน่อยเด้อครับ สิมาไต่เห็ดเผิ่งเขาดงพี่น้องไปลุ้นนำกันสิได้บ่มื้อนี้ เมื่อวานเอาเห็ดไปขายตลาดอุ้ยเห็นเพิ่นพากันเอาไปขายบ่าวที่ข้าได้ขึ้นไปถึงเนาะครับ นี่งามๆเลยนี่ อีกดอกนึงครับ นี่ดอกงามๆเลยครับจุ่มๆครับ นี่ปอกอีกแล้วครับนี่ งามๆ โอ้มาไต่กลางคืนนี้เห็นเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ครับ แต่ว่าน่าจะเป็น หมู่ที่เขาบ่เห็นเนาะครับนี่เบิ่งจากดอกเห็ดแล้ว เป็นเห็ดดอกใหญ่จนสิบานแล้วครับ นี่ใหญ่ๆเลยครับนี่ บรรยากาศฝนลิ่นๆเนาะพี่น้องมื้อนี้ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยครับ ว้าวจูมงามๆครับ โอ้ นี่อ้วนๆเลยพี่น้องแซ่บขนาดครับนี่ เป็นเงาเลยครับนี่ อุ้ย นี่ครับนี่เบิ่งที่ละครับอุ้ย เอาเอาแต่ดอกเอาได้นะครับโอ้สูตรค่อยๆกับดอกหักเลย อุ้ยเบิ่งพี่น้องนี่นี่ เปิดให้เบิ่งก่อนครับนี่จูมน้อยๆนี่ก็มีครับ เอาปกไว้ก่อน กำลังงามๆครับนี่นี่ อ่าพอแล้วครับนี่ นี่ เห็นแต่ขาพี่น้อง นี่ อู้ลายดอกอยู่เด้นี่นี่ ขาบ่ทันเห็นก็มี อู้ผุนทางผุนครับ เรียงเป็นแถวเลย ผุนทางผุนเดี๋ยวยับไปทางผุนพี่น้อง นี่ ตัดขาเอาเลย ออกเลี่ยงแถวกันมาเลยครับ จุ่มนี่ นี่ดอกนึง นี่งามๆครับเบิ่งทีละดอกเห็ดกำลังซ้ำนี่เลยครับแสบๆครับ นี่ ฝนตกแล้วครับพี่น้องโอ้ยอ๋อพี่น้อง เห็ดเผิงแดงข้ามครับโอ้ย นี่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  กี่หน่อยก็มีเดี๋ยวจะจมไว้ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับดอกนี้ส้มงามอยู่ครับนี่มันอ้วนเลย อืมพออีกแล้วครับนี่เห็ดเผิงแดงข้าม ออกบางหุ่มนะครับบางหุ่มก็ออกบางหุ่มก็บ่ออก นี่ โอ้พี่น้องโอ้ยมีแต่ดอกงามๆหนึ่งสองสามสี่ เอามาเก็บโดดแล้วบัดนี้ เห็ดเผิงไข่ดอกอ้วนๆครับโอ้ยดอกนี่ เบิ่งครับโอ้ย ใส่กระตาก่อนครับ โอ้ยงามขนาดครับเบิ่งครับ อ๋อดอกนี้ โอ้ยเดี๋ยวพอแนวนี้เป็นหมู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวไปหาเบิ่งน้ำกันครับมื้อนี้ โอ้ยพี่น้อง หุ่นเบิ่งขา แบบยาว อืม อืม อืมสองดอกครับ ดอกจูมดอกบานอยู่น้ำกันเลยครับอุ้ย ปาดครับเบิ่งมีแต่ดอกงามๆมื้อนี้ สิมาเบิ่งที่อีกดอกนึงงามๆเลย อืม บ่าวทิวได้มาสองตาครับมื้อนี้ เบิ่งสิให้พี่น้องเบิ่งกระตา นี่ตานี่เป็น เห็ดผึ้งข้าวดงครับนี่ตานี่เป็นเห็ดผึ้งไข่ครับนี่ บานแล้ว นี่ เห็ดผึ้งไข่ครับนี่ อืมอีกดอกหนึ่งงามๆครับดอกนี้ นี่ อืมพอแล้วครับพอแล้วครับนี่ มาหอดโฮมใหม่แล้วเด้อ อืมสองดอกครับ โอ้ยอันนี้ เห็ดผึ้งเขากำตัวนี้ครับนี่โอ้ยอ้วนขนาดเนาะ ผึ้งเขากำครับ โอ้ยดอกงามๆเลยครับ โอ้เก็บแล้วพี่น้องมันนี่ อีกดอกนึงครับ นี่ เห็ดผึ้งเขากำครับ นี่เสามากครับพออยู่ครับนี่เห็ดผึ้งไข่ ดอกใหญ่ครับนี่งามๆเลย นี่ครับพี่น้องเห็ดละโงกเหลืองครับ ดอกเดียว ดอกเดียวก็ม่วนอยู่ดอกครับถ้าได้เก็บ นี่ อุ้ยพี่น้องเห็ดแตงกอครับ นี่ ดอกกำลังงามครับนี่ ครับอีกดอกนึง ออกหลีในเหอะพี่ อู้ นี่ออกแล้ว อืมจุ่มนี่ครับ อุ้ยปุ่น จุ่มแบบใหญ่ อุ้ย อืม โอ้ขายาวครับ โอ้ย นี่จุ่มงามๆดอกหนึงครับนี่ โอ้ยถือเหยียบบ่นี่ครับนี่ถือไปเนาะเหยียบ นี่ครับพี่น้อง ผึ่งแดงข้ามครับโอ้ยงามๆเลยพี่ เบิ่งที่ล่ะ นี่ดอกบักใหญ่เลยครับ นี่ดอกหน่อยก็มี พี่ครับ โอ้ยงามๆ ขายาวดีขนาดครับ นี่ครับ ผึ่งแดงข้ามอีกแล้ว นี่ อีกดอกนึงครับ ดอกนี้ยังจุ่มๆอยู่ นี่ นี่ครับพี่น้องเบิ่งก่อนครับนี่ เห็ดหลังแหล่ครับเห็ดหนาแหล่หลังแหล่พี่โอ้ย พอหมูนึงครับ มาครับมาเก็บอืม ดอกกำลังงามเลยนี่ โอ้ย นี่ดอกน้อยๆก็สิบานแล้ว อืม นี่ครับ อุ้ย งามๆเลยครับ อืม เบิ่งดอกเห็ดครับดอกนี้ หุ่มนี่ก็มีทั้งดอกใหญ่ดอกน้อยครับ บุ้ยอ่อนซ้อนแห้งครับเบิ่งครับนี่ บุ้ยงามๆอีกดอกหนึ่ง นี่ นี่ครับใบตองนุ่นๆ ตองนุ่นๆแม่นโดดครับนี่ นี่จุ้มๆครับโอ้หวานขนาดครับมื้อนี้ อ้าวนี่ครับอีกจุ่มหนึ่งนี่เบิ่งเด้อครับบ่แม่นว่าเก็บเห็ดหน่อยได้ เห็ดสิบานแล้วครับเป็นเห็ดแคะ เห็ดแคะอาจจะเป็นเห็ดออกรอบแรกหรือ ออกรอบลาๆเนาะครับ หรืออาจจะเป็นน้ำหุ่มก็ได้ครับ นี่พออีกแล้วครับนี่ อุ้ยดอกงามขนาด หุ่มไฟใหม่ครับนี่ นี่ อุ้ย ถึงสิออกบ่หลายแต่ก็ดอกงามครับนี่หุ่มไฟใหม่ นี่ครับโอ้ยสวยมากยังมาขอเห็ดเผิ้งไข่อีกครับ ดอกอ้วนๆจุ้มๆครับนี่ นี่สองดอกงามๆเลยครับ ไต่ไต่ที่ดินกำลังงะขึ้นมาครับมี่ พี่ครับพี่ เห็ดหน้าแหล่หลังแหล่ครับนี่ โอ้ยกำลังออกใหม่งามๆครับ มาครับบัดนี้พออีกแล้ว อุ้ย ครับไต่ไปตองกับนี่ครับนี่ อื้อหือ เดี๋ยวดิ โอ้ยขุนจูม ไหลยาวไปทางเลยครับ โอ้ดอกพักเลยครับ อุ้ย บางดอกก็จนได้จิ้มเอาครับ ตีนอยู่เลิกครับนี่ นี่งามๆเลยครับปุ่นออกไปปุ่น อืม โอ้ยบานแล้วครับดอกนี้ เอ้า หน่อยเนาะไหวมืออื่นเนาะ เรือเครื่องดอก คือว่านี่ครับอู้ย ออกในหือบานหมุนเก็บเอา ได้แน่เนาะพี่น้อง อืม อืมจุ่มจุ่ม อุ้ยงามอีกแล้ว อ้าว เก็บตัดขาเอาโหลดนะพี่น้องบัดนี้ ดอกเก็บเห็ดม่วนครับมื้อนี้ มาเด็กกะคุ้มครับ เสามามาเก็บเห็ดดอกครับเห็ด หนาแหลล่างแหลครับ อืมกำลังขึ้นได้ตองตัวนี้ครับ ขึ้นแล้วก็บานเลยเด้อครับเห็ดชนิดนี้ แล้วครับเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่บานนี่ เอา ปัดสิมานเนาะพี่น้อง สองดอก <coughs> คนก็กำลังเริ่มทยอยมาแล้วครับเสาแล้ว นี่ ปล่อยอีกแล้วครับเห็ดเปลืองแดงข้าม อุ้ยปีสองดอกเด้อครับนี่ รอบนี้ออกประคักครับ จอบมาลายมือแล้วบุพุจักเถื่อ นี่ครับมาเบิ่งนี่เห็ดเผิงนกยุง ดอกใหญ่ๆนี่ตัดขาเลยครับ นี่ครับมาเบิ่งกระตาเห็ดเผิงเข้าครับ นี่เป็นกระตาเห็ดเผิงครับเห็ดเผิงไข่เห็ดเผิง นกยุงเนาะครับนี่ กระตาเห็ด เห็ดดอกทั่วไปแหละครับนี่ก็เป็นเห็ดอันหลังแหล่เห็ดแดงเนาะครับเห็ดแดงกอครับ นะครับไปหาอีกเรื่อยๆว่าสิมานเต็มตาบอเหมือนนี้ นี่ครับพี่น้องพอแล้วเห็ดละโงกขาว บุ้ย นี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิแม่นเห็ดหลงออกมาเกิดวะเนาะหาเลาะเบิ่งหมู่เพิ่นก่อนครับ เห็ดละโงกเหลืองครับนี่ โอ้ย ขูดออกก่อนครับมันสิไปเปื้อนเห็ดตัวอื่นครับ นี่ เห็ดมันไข่อีกแล้ว ตัดเอาเลยครับ นี่จุ่มๆครับโอ้ยอีกดอกหนึ่งครับอยู่นี่ มุมเดียวกันแหละครับกับวังหันเนี่ย นี่ เห็ดแดงกอครับ นี่ ครับพี่น้อง บางที่มาพอไข่เห็ดละโงกเป็นหมูเลยครับ อืมเห็นมาเบิ้งพี่ อู้ ไต่เงาใหม่ จะเท่าไรดอกครับ อืม แต่ว่าถือแมงบ่งคือกิน คุณเบิ้งที่ละครับเบิ้งสิจงไหวเบิ้งสิใหญ่บอครับเนี่ย ขาวๆนี่แมนเบิร์ดที่ละครับนี่ครับนี่ออกไปเลยบาด กิ่มมาโหลดแล้วครับบาด ว่ามันไข่ไก่เนาะ ว่าออกอยู่น้ำข่อยๆครับ พี่บู๊ย ห่างไก่ห่างไก่พี่น้องนี่ ห่างไก่หรือห่างห่านเนาะคือหน่วยใหญ่แท้ อืม แม่งเจาะก็มีพี่ครับเบิ่งติล่ะ โอ้ โอ้ยังสิมาออกหมู่ใหญ่แท้ แต่ว่าถือกินเบิดครับ เอาได้ซ้ำเอานี่ล่ะครับ ตัวใดเอาได้ก็บ่เอาดอก บ่อยากคิดถ้าเป็นดอกเบิดเนาะครับ โอ้มือนะมือ เบิ่งที่ละนี่ครับนี่ จังสิเอาบ่ได้แล้วครับ เห็ดผึ้งไข่อีกแล้ว นี่ครับนี่ โอ้ยอันนี้เห็ดแฝดครับติดกันเบิ่งที่ละนี่ ครับพี่น้องพออีกแล้ว เห็ดผึ้งไข่ ดอกใหญ่ๆงามๆพี่ สองดอก โอ้ดอกนี่ข้อคือหักเนาะ นี่แหละครับเพชรถึกน้ำฝนนะเพชรเปื่อยครับ นี่ พออีกแล้ว โอ้ยขาสั่นแน่นอน อืม ผลพี่น้องดอกบานบู๊ นี่ที่สิเด็ดบานใหญ่เลย เบิ่ง อื้อหือดอกซ้ำจานพี่น้อง โอ้ย ใหญ่เลย อุ้ยกำลังออกใหม่จุ่มงามๆเลยครับ นี่จุ่มงามๆอีกแล้ว โอ้มันนี่บ่าวที่ประมาณอยู่เด้อครับ เก็บมวนขนาดครับ โอ้เห็ดเพิ่งไข่อีกแล้ว พี่พี่พี่มาเบิ่งสิครับ ดอกใหญ่ๆเลย นี่ นี่อีกจุ่มหนึ่งโอ้ยดอกหัก โอ้เห็ดเปื่อยฝนครับนี่ดอกยังงามๆอยู่นี่ครับพี่น้องลบลงมาเล่มเห็ดผึ่งเขาดงแล้วเด้อครับสิเมื่อแล้วโอ้ยดอกหักจ้ะ มาสวยแล้วครับมื้อนี้นี่ นี่ครับอีกจุ่มหนึ่งก่อนสิเมื่อ หาเราอีกจะข้าวนะครับ นี่ เริ่มบ่เห็นแล้วเด้อพี่น้องโอ้ย เริ่มเมื่อยแล้วครับนี่ อุ้ยก็ยังพออยู่ครับนี่ ยังถือว่าพออยู่พอได้เล่มอยู่ดอกงามอยู่นี่ อุ้ย ผัดว่าสีเมื่อเนาะพี่น้อง โอ้เพิ่นบ่ทันอยากให้เมื่อบ่ ยางเล่มก็ได้เก็บอยู่ครับพุ่นมีแต่ดอกงามๆอืม นี่ เอาละครับพี่น้องก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานที่ได้ครับมื้อนี้โอ้ยก็ถือว่ามาหลายเติบอยู่เด้อครับนี่ ที่จริงมื้อนี้ว่าสิมาไต่เห็ดเผิ้งข้าวดงแล้วครับพี่น้องนี่เบิ่งที่ละครับ แต่ว่าออกบ่ค่อยหลายเนาะครับนี่ รวมๆก็สิได้เป็นเห็ดเผิ้งไข่ครับส่วนมากเห็ดเผิ้งไข่เห็ดเผิ้งข้าวดง เห็ดเผิ้งแดงข้ามเนาะครับนี่ กระตานี่ก็สิเป็นเห็ดหน้าแหล่หลังแหล่แล้วก็เห็ดแดงกอเนาะครับพี่น้องถือว่ามาหลายเติบครับเอามารวมกันก็สิพูนกระตาพุ่นละครับนี่ ก็เลยแยกกันไว้เนาะ ครับถ้าชอบคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อไปเด้อครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวก็สิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ